สวัสดีจ้าพี่น้อง มาฮอดเฮือนพ่อเฒ่าคิงนะ เจ้าเราอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ย คือจังหกแท้ ไปพี่น้องไปนำกัน อ๋อ หกแท้ คือสิอยู่อยู่ดอกมั้ง หรือแนวใด เปิดดูเข่ง บ่อยู่ แม่นเราไปในบ้านบ่ เข้าไปเบิ่งเทิงเฮือนดูหะ มันสภาพเฮือนซานนี่คือมีคนอยู่อยู่บ่ เออ แต่ว่าโคกสากแล้วก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกิน โอ้ ย่านเราไปเฮ็ดเวียก พี่น้องเบิ่งแหน่สภาพหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นแต่ดีตน คนโสดเนาะ อยู่ผู้เดียวแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ข่อยสะออนแต่สวนนี่น่ะ ติดถนนคักแน่ นะ ต้นกล้วย กล้วยพูน อยู่ผู้เดียว โอ้ หมากกระถิน เบิ่งไปถามทางอยู่ตลาดก่อน เออ อยู่นี่เสื้อผ้าเราก็ยังห้อยตากตัวนี้ เออ นั่นเราไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง เราบ่มีเวลาดูแล เออ มีเวลาดูแล โอ้เนาะ รถเฮาจอดอยู่เทิงพุ้นพี่น้อง ไปเบิ่งตลาดลองเบิ่งไป ไปถามเบิ่ง ไปถามมาเบอร์โทร บ่ได้เบอร์โทรเด้อพี่น้อง ซุ่มมาซื่อๆ ได้เนี่ย นางคิงเพิ่นจะไปหาพ่อเพิ่น ไปขึ้นรถ
ทำจริง
ต้นยังเกาะ ไปว่า หมากหุ่ง ไปพี่น้อง มาบัดนี้มาหา มาเบิ่งอยู่ตลาด มาถามเบิ่งเอื้อยเรา เอื้อยเราอยู่ในตลาดนี่พี่น้อง ว่าเราไปเฮ็ดงานอยู่ไส ตอนนี้เราอยู่บ้านกลางเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านกลาง ตลาดเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อจ้า มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นโพดโพหมากโมหมากแตง ตอนอยู่เฮือนตอนออกจากเฮือนก็คือจังแดดกระดอกกระเดี่ยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พาตกแท้ตกว่าน้ำกระท่วมก็มีผู้ใดพี่น้องค่ะ เออ ขี่ไปขี่มาก็ขึ้นจังเครื่องรถพุ้น <laughs> โชเฟอร์ก็ขับรถไปนำพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็พาน้องคิงพาหาพ่อเพิ่นอยู่บ้านกลางเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านกลางอำเภอธาตุพนมนี่แหละพี่น้องค่ะ
บ้านกลางใหญ่
บ้านกลางใหญ่ มาแล้วแล้วก็ไปถามมัน ป้าเพิ่นถามเอื้อยเพิ่นถามเอื้อยไอ้ขาว ว่าเราอยู่เฮือนบ่ ข้อยก็ได้ลงไปเบิ่งแล้วเรียบร้อยก็คือจังบ่มีคนอยู่ แต่ว่าถ้าทางเฮือนคนก็มีคนอยู่อยู่นะ แต่ว่าน่าสิแม่น 2-3 มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งอาจจะกลับเทื่อหนึ่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ นางคิงก็เลยบ่ได้เห็นพ่อเพิ่นบ่เห็นก็บ่เป็นหยังดอก มายามใดก็ได้ดอก เออ เอาเป็นว่าอันเฮาก็ตั้งใจมาเนาะ คือตั้งใจมาหาพ่อเพิ่นนั่นแหละ อยากให้เพิ่นมาหาพ่อเพิ่น อย่าคิดไปอื่นไกลเด้อ บ่ได้มาหาขอเงินขอคำไผเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาต้องคิดไปไกลขนาดนั้นเด้อ
อยากมาเล่นนำเนี่ยนะ
อยากให้นางคิงเห็นพ่อเพิ่น เอามาเล่นนำ จุดประสงค์นะฮะ ก็เลยถามว่าเจ้าอยากไปหาพ่อจะบ่ เออ เฮาอยากไปอยู่ เฮาอยากเห็นพ่อเฮา เพิ่นว่า
บอกง่ายๆนะ น้าสาวอยากเติมเต็มความสุขให้หลาน
ถ้าอยากเห็นก็สิพาไป ไกลปานใดก็มา พู้นแหละ ตั้งแต่มุกดาหารมาพี้ก็ 70 กว่าโล 80 โลไปเลย ไปกลับก็ 100 กว่าโล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ข้อยก็พามา เอาเมื่อว่าอยากมาก็พามา บ่ได้ยากจักดี แต่มาแล้วบ่เห็นก็เฮ็ดจังใดเนาะ บ่เห็นก็บ่เห็นแหละ โอ้ นี่เด้หัวหอมแดงเนาะ เออ หัวหอมแดงเป็นจุกเป็นจุก แต่ว่าฝนตกบ่ลงดอก ขี้คร้านลง นี่ล่ะคือว่าแหละ แล้วก็เรื่องน้องคิงกะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลาย มีเอฟซีถามมาอยู่ว่า อ้าว น้องขิง ไหนว่าน้องขิงเคยพูดว่าพ่อไม่ให้ไปหา แล้วทีนี้จะไปหาได้ยังไง แม่นอยู่ติทิน เจ้าเคยเว้าอยู่บ่
ให้น้องคิงเว้าเอง
ตั้งแต่เอฟซีเพิ่นถาม ว่าอันน้องขิง ไหนว่าน้องขิงว่าพ่อไม่ให้ไปหา
เออ
ทำไมน้องขิงจะไปหาพ่อเหรอ
ไม่ติดต่อแล้วว่ะ
เออ ไม่ให้ติดต่อแล้วว่ะ มันแม่นอยู่บ่ เจ้าเคยเว้าอยู่บ่ เจ้าเคยเว้าอยู่ไส งงเลยพะนะ ทางอัน
คอมเมนต์นี้ถามอะไรยังไงเนาะ
เออ ก็เลยอันเพิ่นก็ถามมาแล้ว ข้อยก็บ่ฮู้นำเด้อ อันนี้ข้อยบ่ฮู้นำเด้อ ต้องถามเจ้าโตเด้อค่ะ เออ ถ้ากรณีว่าแม่นอีหลีก็อันนี้สิเว้าพื้นกรณีแม่นเนาะ แม่นพ่อบ่ให้มา ถ้าเป็นข่อยก็ไปคือเก่า ข่อยเป็นลูก บ่ได้ส่อหรอก พ่อกับลูก แม่กับลูกนะพี่น้อง ก็ไปคือเก่า เออ สมมุติว่าเพิ่นบ่ให้มาอีหลี แต่เฮาก็ไปคือเก่าพี่น้อง
ยามสูน
เพิ่นเป็นพ่อ
ยามโกรธ ยามน้อยเนื้อต่ำใจเนาะ ก็เว้าไป
แล้วก็บางเทื่อเราอาจจะเนื้อน้อยต่ำใจ
เมาแล้วก็เว้าเลยนะ
เมาแล้วก็ลาย มึงบ่ต้องมาใกล้กูเด้อ จังซั่นจังซี่ มึงบ่อยากอยู่นำกู อาจสิว่าเป็นในทำนองนี่บ่ หรือแนวใด ข้อยก็บ่ฮู้นำเขาดอก พ่อลูกเขาพี่น้อง แต่ว่านางคิงไปเว้าอยู่ไสนี่นะ ข้อยก็บ่เคยได้ยินได้พี่น้องเอ้ย หรือซุมเจ้าเว้าเอาเองบ่ อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้นำเด้อ เอาเป็นว่า แล้วแต่เขาพ่อแม่เขา เรื่องพ่อเรื่องลูกแม่นผัวเมียตัดขาดกันคือคนอื่น แต่ลูกเต้านี่ คำว่าสายเลือดน่ะมันตัดขาดกันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เออ คือข่อยกับไอ้เพชรนี่คือกัน สมมุติว่าข่อยกับไอ้เพชรเลิกกันไปนี่ แต่น้องมานานี่ความสัมพันธ์นี่ พ่อลูกนี่บ่ได้เด็ดขาด ข่อยก็สิบ่ได้กีดกั้นดอกพี่น้องค่ะ บ่ได้กีดกั้น เว้าพื้นนะ สมมุติว่าอันนี้หั่น เออ สิมากีดกั้นบ่ให้พ่อเจอลูก บ่ให้แม่เจอลูกแบบนี้ มันก็บ่ได้เด้เนาะ เออ ถ้าต่างคนต่างไม่มีคนใหม่ก็ ค่าเลี้ยงดูก็ต้องซอยกัน เพราะว่าเฮามีลูกนำกัน อันนี้หั่น ตามมนุษย์แล้วก็ต้องเป็นแนวนั้น เออ แล้วก็เว้าพื้นอันคอมเมนต์นี่ละ บางคนก็อาจสิบ่เข้าใจข่อยกับไอ้เพชรเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าใจ
เข้าใจเรื่องใดแม่
ฮะ
ผมบ่เข้าใจเรื่องใด
เพิ่นก็งงกับความคิดของเฮา เพิ่นว่านะ เอฟซีนะ ข่อยก็งงความคิดของซุมเจ้า คิดแนวหนึ่งคิดแปลกๆ เพิ่นว่า
คิดแปลกๆ จังได
คิดแนวหนึ่งอยากไปหนึ่ง อยากคิดแนวหนึ่งก็คิด คิดอยากคิดแนวหนึ่งก็คิดหั้นนะ
เอา อันนี้เว้าสู่กันฟัง ก็คือว่าในอนาคตก็เว้าให้กันฟัง
บางคนก็ว่า
เออ
ไม่จำเป็นต้องไปเช่าบ้านอยู่หรอก เที่ยวเอาก็ได้ บางคนก็ว่า รถรับส่งก็มี ไม่จำเป็น พี่น้อง คำว่ารถรับส่งเนี่ย ข้อยสิบอกไว้เลยเด้อ ข้อยมีลูกผู้เดียวเด้อ พี่น้องคะ พี่น้องต้องเข้าใจความเป็นห่วงเป็นใย ข้อยต้องมาที่หนึ่ง เออ เพราะว่าข้อยบ่ได้มีธุระเฮ็ดงานเฮ็ดการ ต้องสิไปเอาลูกไปเลย อันขี่รถรับส่งโรงเรียนน่ะเนี่ย เว้าให้ฟังเด้อ
เออ
คือข้อยบ่ได้มีหน้าที่หยัง คือข้อยมีหน้าที่ไปส่งลูกไปโรงเรียน ถึงเวลาก็ไปรับเอง เพื่อความปลอดภัย การรับของข่อยก็คือมีพ่อกับแม่เท่านั้นที่ให้รับ ถ้าเป็นคนอื่นที่ไปรับลูกข่อยก็บ่ได้เด็ดขาด ข่อยบอกไว้คุณครูเลย โรงเรียนปัจจุบันนี่ก็คือกันพี่น้องคะ ข่อยบอกคุณครูว่า ถ้าบ่แม่นพ่อกับแม่ ไผก็แล้วแต่ ก็สิบอกว่าแม่เขาให้มารับ พ่อเขาให้มารับ เจ้าต้องโทรหาผู้ปกครองก่อน ข่อยบอกไว้เลย ข่อยย้ำไว้เลยเรื่องลูกข่อยนี่พี่น้องคะ เขาต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน คุมื้อนี้คนรักเด็กน้อยก็หลาย เออ
เอา ข้อยได้เบิ่งข่าวฮอดนั้นเกียเด็กน้อยนอนในรถบ่ได้ออกตายเลยก็มีเด้
แม่น เสียชีวิต กรณีเสียชีวิตในรถนักเรียนก็หลาย
ลืมไปเบิ่งข่าว
ลืมนักเรียนก็มี
เออ
หลายอย่างหลายแนว คิดไปก่อนแหละ มันบ่เกิดก็ดี แต่คิดไว้ก่อนพี่น้องคะ คนเฮานะ
ครอบครัวข่อยพวกเจ้าก็รู้อยู่ เขาก็ยิ่งต้องเป็นห่วงเป็นพิเศษเข้าไปอีก
แม่น
เออ
ยิ่งห่วงเป็นพิเศษ แล้วก็เรื่องว่าสิไปเช่าบ้านบ่เช่าบ้านนี่ ข่อยยังบ่ฮู้ดอกพี่น้อง มันเป็นเรื่องของอนาคต เออ ข่อยก็เบิ่งแผนการก่อน วางแผนเบิ่งก่อนว่า มันสิไกลจากเฮือนเฮาแม่นไหนเนาะ เออ
ลอง จักบาทเดือนหนึ่งล่ะ
ลองเที่ยวเบิ่งก่อน ค่าน้ำมูกน้ำมันเฮา กลับไปเช่าเฮือนอยู่หรือจังใด เออ เช่าก็คือเว้าหั่นแหละ บางทีข่อยอาจจะไปอยู่กับลูก บ่าวเพชรก็อยู่เฮือน
แม่น
เออ อาจจะ พี่น้อง ถ้ามันบ่มากกว่าแรงก็ได้ เที่ยวเอาก็ได้ แต่ได้เฮาก็ต้องอยู่เฮือนเฮาแหละดีที่สุด อยู่ไสก็บ่คืออยู่เฮือน
แม่น
นอนอยู่ไสก็บ่คือนอนอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเพิ่นเว้าแบบในเชิงที่แบบว่า งงพิลึกกึกกือ คือว่าอันงงแบบความคิดแบบคิดว่าเหมือนว่าเฮาเนี่ยบ่จักหยังนะแม่นบ่แม่ ก็สิเอาตรงๆ เนาะ
ซุมเจ้าก็หนึ่ง ซุมเจ้าต้องเข้าใจข่อยเด้อว่าข่อยเดี๋ยวนี้ค่ะ ข่อยเริ่มแล้ว ข่อยเริ่มเป็นบ้าแล้ว เป็นไบโพล่า เอา สุมเจ้าก็ต้องเบิ่งข่อยนำเด้ต้องเบิ่งว่าสาวมนเราข่อยคนเฮามันคิดมากพี่น้องเข้าใจบ่คือข่อยคิดนะได้ข่อยก็อยากเว้านั่น
เออ ไปกัน ไปกันคือกัน
คือข่อยคิดว่าอยากอยู่เฮือนหลังนั้นคือข่อยก็อยากหนีในมื้อนั้นในเวลานั้น ข่อยเป็นแนวนี้พี่น้องคือข่อยคิดอยากขายเฮือนกูต้องการขายเฮือนกูอยากขายแบบนี้ข่อยก็คิดแบบนั้น เออ คนเฮานะคือข่อยอยากมาเนี่ยคือจังซี่แหละคนตกผ้าลมมาหาจะแตกเพียงเจียนเขาอยู่บ่ล่ะข่อยกับผ้าร้านข่อยมา รู้ทั้งรู้ว่ามาแล้วอาจสิบ่พอ50 50 สรุปแล้ว
ถ้าใจมันอยากมาเนาะ
มาแล้วก็บ่พอคือเก่าพี่น้องค่ะคือใจมันอยากมา ข่อยแต่คำว่าไปก็คือไปบ่ไปก็คือบ่ไป เรื่องน้ำมูกน้ำมันก็บ่ได้สนได้ถ้าแม่นข่อยอยากไปใส่มาใส่นะพี่น้องเอ้ย
มันสบายใจนะพี่น้อง
มาแล้วก็คือว่าเฮาได้เฮ็ดแล้วในสิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้ว
เออ อืม
มันบ่ได้ตั้งใจเฮากันก็แล้วพี่น้องค่ะเบิ่งในคนนะป๊าดที่สุด เอาเต็มที่น้องมะนาวก็นอนน้ำเอื้อยอยู่ข้างหลังนั่นแหละพี่น้อง นอนน้ำเอื้อยสบายดี FC เดล่ะ
จ้า
เออนั่นน่ะ
ฝนขนาดเลยพี่น้องไง
ฝนขนาดพี่น้องค่ะ อันนั่งคิงกะ แต่ค่ะเพิ่นเป็นเช้านี่เพิ่นก็เว้าเก่งขึ้นพี่น้องบ่คือแต่กี้ดอก รู้จักความ ลุกดึงเข่าล่างถ้วยแล้วเบิดเวียกเฮือนเวียกซ่านบ่ได้ยากเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ค่ะเฮ็ดเองเบิด อยู่นำมันนะสาวก็ เวลาเงินเดือน YouTube เบาเพชรออกก็เอาให้ใช้ซื้อของใช้ของซอย บ่ได้จ้างเนาะพี่น้องเอาให้ร้านส่วนของร้านน่ะให้ใช้เขาก็อยากเขาเป็นผู้สาวเนาะ
มี FC ถามอยู่เลยว่าอยู่กับสาวมนอาจจะเงาเงาหน่อยไม่เหมือนอยู่กับสาวอ้นเอามันก็แม่นเพราะว่าสาวมนแล้วก็บ่ได้กินเบียร์กินหยังเนาะ อาจจะบ่ได้พากินเบียร์ม่วนซื่นร้องเพลง
แต่ข่อยเบิ่งนางนะนางบ่เหงาดอก
เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม อยู่กับสาวมนอินเทอร์เน็ตมันเร็ว โทรศัพท์กับพุ่มนอน ขาขึ้นห่างอยู่
อืม
แล้วก็ไม่ได้ตื่นแต่เช้านะคะ7 โมงค่อยลุกก็ได้7-8 โมง
การดำเนินชีวิตก็อยู่กับแต่ละคนมันก็ต้องปรับตัวเนาะ
มันบ่คือกันคือข่อย
อืม
ให้อิสระกับหลานข่อยบ่ไป ฮู้จักเวียกเฮือนเวียกซานจบคือข่อยบ่ยากนำเรื่องส่วนตัวเจ้าเสียหยังกับเรื่องของเจ้า ข่อยคิดแต่แบบนั้นถ้าแน่ฮู้จักความเวลาใส่ให้ลูกอย่าสิว่าเดี๋ยวก่อน ซากกล้วยเก่าๆแล้วบ่มักข่อยบ่มัก ข่อยเป็นคนว่องไวพี่น้อง
ส่วนอยู่กับน้าสาวอ้นเพิ่นก็มันก็คนละสไตล์เนาะ
อยู่กับสาวอ้นแล้วอาจจะให้ความหักเต็มที่กับหลานเป็นกันเองกับหลาน
แล้วก็มีความสุขแบบของเรา อืม อืม
นั่งกินเหล้าชนแก้วกันเนาะเป็นกันเองอันนี้คือข่อยผัด วางโตอีกแบบหนึ่ง พี่น้องค่ะวางโต ถามว่าสิป้าคุกขี้เล่นคือนางอ้นบ่กะบ่แต่ข่อยก็แบบว่ามีหยังข่อยก็ให้คือกันมีหยังให้กินให้มีหยังซื้อให้แบบนี้แล้วล่ะก็แล้วมีเวียกก็จังเว้าบ่มีเวียกก็บ่ได้คุกคีแบบนี้หั้นนะพี่น้อง นางคิงก็อยู่นั่นนะสาวมนก็อาจจะเก่งๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ มันก็เป็นแนวนั้น คนเฮาอยู่แต่ละคนมันก็บ่คือกัน คึดฮอดสาวอ้น คึดฮอดแม่มอน อยากข้ามไปเล่นก็ไป บ่ได้ว่าต้องมาอยู่นำมนตลอด อยากไปอยู่พุ้นก็ไป อยากมาอยู่พี้ก็มา พออายุครบ 18 ปี 19 ปี อยากไปเฮ็ดงานก็ปล่อย บัดนี้พี่น้องคะ บ่ได้บังคับเนาะ ใหญ่จน แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดงานยังบ่ได้ อายุยังบ่ฮอด หากะ 16 ปี พี่น้องคะ อายุยังไม่ถึง ให้มันฮอด 18 19 ปี อยากไปเฮ็ดงานก็คือไป ข่อยก็อิสระไปเลย เออ อยากอยู่ก็อยู่ แต่สิ่งสำคัญก็คืออยากให้เฮ็ดงานหั่นแหละ เพราะว่าหยัง แม่ก็ออดๆแอดๆอยู่ ก็ป่วยอยู่ นางหลานะก็ได้ เออ ให้ลาวหาเงินนั่นแหละ ให้แม่ลาว บ่ได้ก็ได้เดือนละ 500 เดือนละ 1,000 ผู้เป็นแม่ลาวก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ เออ คือเฮานี่คือน้าสาวน้าบ่าวแบบนี้ค่ะ โอ้ย บ่ยุ่งนำอยู่แล้วล่ะ เงินลูกเงินหลาน เอาไปโลด คะแนนซูมี่นะ คือแต่แบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ มาหาแล้วก็คือเบิ่งนั่นแหละพี่น้อง ก็เบิ่งเอาตามข่อยถ่ายคลิปไปแล้ว ข่อยถ่ายให้เบิ่ง เออ เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกกันนั่งเคียง บ๊ายบายจ้า